เอาละจ้า เอาอีกแล้ว อดีตนักข่าววอยนะคะ ที่เอาข้อความที่นักข่าวลงนะคะ ที่สันทนะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยตลอดชีพนะคะ สันทนะก็พูดว่า เนี่ยมาสมัครสมาชิกพรรคเพื่อไทย และจะให้พรรคเพื่อไทยส่งตัวเองลงเป็นสสเขตกรุงเทพมหานครด้วย ก็คือสันทนะให้สัมภาษณ์ แล้วก็เอาไปเอาไปแชร์เอาไปแฝงอย่างนั้น ก็เพื่ออะไร เพื่อให้คนว่าวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยว่าทำไมเอาคนที่มีคดีไปลงสมัครสสเขตกรุงเทพมหานครหรือ พรรคเพื่อไทยเขายังไม่ได้ออกมาพูดสักคำเลยค่ะ ว่าเขาจะให้สันทนะลงเป็นผู้สมัครสสกรุงเทพมหานคร การที่จะเป็นสมัครสมาชิก พรรคมันสมัครสมาชิกได้ แต่ถ้าเกิดเป็นสสน่ะเขามีวิธีการคัดเลือกคัดสรรกันอยู่ค่ะว่าผ่านไม่ผ่านอย่างไรค่ะ เพราะว่ารอบนี้ก็คือคุณหมอศรียดาค่ะ ปามาปาละมาพันธ์นะคะ เขาเป็นคนที่เป็นทะเบียนของพรรคเพื่อไทย เขาคง มีความรู้ความสามารถมั้งคะ มีการพิจารณาหลายขั้นตอนกันอยู่มั้งคะว่าใครผ่านไม่ผ่าน เขามีประสบการณ์มาหลายปีแล้วค่ะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกค่ะ ที่คุณเอาไปแฝงเนี่ย เพื่อให้คุณคนเข้ามาด่าพรรคเพื่อไทยค่ะ ตอนนี้ทำไมคุณไม่เสนอข่าวพรรคส้มกับพรรคน้ำเงินล่ะคะ ตอนนี้คดีเด็ดเลยอะ อีกพรรคหนึ่งอะหักหลัง อีกพรรคหนึ่งอะโดนหลอก ทำไมไม่ทำเรื่องนี้อะ อ๋อใช่ดิ คุณเป็นนักข่าวสีส้มเหรอ ลืมไป คุณเชียร์สีส้ม แล้วก็คุณก็สีน้ำเงินคุณจะไม่มีว่าค่ะ คุณก็เชียร์ส้มน้ำเงินเนาะ